กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มไออีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้ rank ของ RoV ก็ได้ทำการ re-rank ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีการปรับ buff nerf ตัวละคร แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ตอนนี้สำหรับผมนะครับ การปรับเรื่องของไอเทมนั่นเองนะครับผมซึ่งการปรับของไอเทมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับมีไอเทมหลักๆที่ผมสนใจมากๆเลยนะก็จะเป็นทางด้านของไกอานะครับผมไกอากับสร้อยเขียวนะครับผมบอกเลยว่าการปรับมาในครั้งนี้มันทำให้แท้งนอก meta บางตัวกลับมาเก่ง หรือว่าทำให้ fighter บางตัวที่อยู่ดีปกติของมันเนี่ยจะไป offlane หรือไปป่าถูกไหมมันสามารถเอามา roam ได้ ซึ่งผมก็ได้ทำการลองเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่าที่ผมได้ไปลองเล่นเนี่ยมันดีมากๆนะครับทำให้ meta ในการเล่น roam เนี่ยมันหลากหลายมากขึ้น draft ในแต่ละเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ตัวเดิมๆแล้วนะครับในตำแหน่งโรมมิ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะที่สามารถใช้เกราะเขียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า ถามว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียไหมพี่กับการปรับเกราะเขียวกับสร้อยเขียวมานั่นเองนะครับมันดีข้อดีอย่างแรกเลยครับมันดีกับตัวที่แท้งหรือว่าตัวที่มัน regen เลือดโหดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาร่าฟอร์เรนวอลคาร์ดตัวพวกนี้คือดีหมดนะครับผมอันนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียหลักๆนะครับก็คือสร้อยเขียวนะครับสร้อยเขียวนะปัจจุบันเนี่ยมันจะเพิ่มทางด้านของการเวทมาเกราะแล้วก็เลือดปกตินะครับ regen เลือดอะไรเหมือนเดิมนะครับผมเปอร์เซ็นต์เพิ่มมาก็4% 2%อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าข้อเสียหลักๆที่มันหายไปเลยนะอันนี้ที่เท่าที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือ cooldown ครับสร้อยเขียวเนี่ยมันจะมี cooldown อยู่ที่ 10%ถูกไหมครับซึ่งไอ้สร้อยเขียวเนี่ยมันจะออกได้ แทงแทบทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ roaming ไม่ว่าจะเป็น roaming support roaming tank roaming fighter เนี่ยก็สามารถออกได้หมดเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมันปรับมาเป็นแบบนี้แล้วมันไม่มี cooldown นะครับไอตัวกบไอตัวซิปไอตัวที่ roam ต่างๆนะครับที่มันใช้ cooldown ในช่วงต้นเกมหรือว่าใช้ skill บ่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าในการออกสร้อยเขียวในชิ้นที่ 3 หรือชิ้นที่4เนี่ยมันก็อาจจะเห็นได้น้อยลง อาจจะต้องไปออกไอเทม cooldown เพิ่มขึ้น หรืออาจจะต้องรีบไปออก Aegis ให้ไวขึ้นอะไรยกตัวอย่างกรณีผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพนะครับกรณีที่ผมเล่นกบผมจะเซตนี้เลย อันนี้จะเป็นเซตที่ตอนเกาะเขียวยังไม่ปรับเกาะเขียวยังมี cooldown ผมจะเล่นเซตนี้ปุ๊บชิ้นแรกเราจะขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับส่วนของ roam เนี่ยจะอะไรก็ได้นะของ roam แต่ถ้าแนะนำแผ่นเนี้ยถ้าเป็นพวกโรมมิ่งแบบกบซิปหรือตัวที่มันใช้ skill บ่อยๆเฮเลนอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้ออกของ roam สีแดงนะเพราะว่าทางด้านของ roam สีแดงเนี่ยมันจะช่วยทดแทนของ cooldown ได้ตั้ง 5%เลยนะครับก็ถือว่าทดแทนสร้อยเขียวที่ cooldown มันหายไปแล้วกันนะครับและส่วนต่อมาเนี่ยจะขึ้นเป็นไกอานะครับผมไกอาก็ขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่าถ้าเจอ mage 2ตัวขึ้นไปนะครับผมก็ออกทอยได้อันนี้ก็แล้วแต่เกมนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไกอาไกอามันคุ้มค่ากับแทบทุกตัวละครนั่นเองนะครับผมต่อให้บางตัวมันไม่ regen เลือดนะสุดท้ายก็คือ passive ของมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอึดขึ้นนั่นเองนะครับผมปกตินะถ้าเป็นเซตเก่านะส่วนต่อมานะครับผมจะขึ้นเป็นสร้อยเขียวแล้วเพราะว่าของแค่นี้คือเรา cooldown แบบ 30เกือบ40 แล้วทุกคนถ้าขึ้นแค่นี้ cooldown มันนิดเดียวจริงๆนะครับถ้าเป็น patch ใหม่นะครับ patch ใหม่เนี่ยเราควรยังไม่ขึ้นสร้อยเขียวก่อนอาจจะยังสร้อยเขียวเนี่ยอาจจะยังก่อนนะครับผมใน patch ใหม่นะเราอาจจะต้องกลับไปขึ้น Aegis ก่อนพอกลับไปขึ้น Aegis เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาขึ้นสร้อยเขียวได้แล้วนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมคือเรียกง่ายๆว่าเราต้อง ออกไอเทม cooldown ให้ไวนะครับผมในสำหรับตัวละครที่ ใช้ skill บ่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้ skill บ่อยก็ไม่ต้องออก Aegis นั่นเองนะครับผมเพราะว่า Aegis เนี่ยมันเหมาะสำหรับบางฮีโร่เท่านั้นนั่นเองนะครับในชิ้นสุดท้ายก็ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับว่าเราจะอยากจะออกอะไรนั่นเองนะครับผมแล้วคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นฮีโร่ที่สามารถใช้เกราะเขียวแล้วคุ้มค่ามากๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนใน patch ใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้น rank con เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า draft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยว คลิปนี้นะผมจะมาเล่นตัวนอก meta นะครับผมที่เล่นกับสร้อยเขียวโหดได้นั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับผมอยากเล่น roam ง่ายนะครับแบนตัวนี้เลยทุกคน จะไปคิดเยอะนะครับ นั่นแหละต้องแบนตัวนั้นที่เราจะสื่อคือแบนตัวนั้นเลย แล้วก็เราแบนแอนเนตนะครับเพราะว่าแอนเนตก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โกงเหมือนเดิมนะครับผม patch ใหม่ก็โกงเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เพื่อเราลืมแบนหนึ่งตัวนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมนี้นะครับถ้าที่ผมคิดนะผมอยากเล่นวอลคาร์ดกับทาร่าซึ่งไอ้วอลคาร์ดกับทาร่าเนี่ยมันโหดมากๆนะครับใน patch ปัจจุบันนะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับเราดู draft ก่อนนะทุกคน ทีมเรากดหายามาแล้วแล้วเราแบนฟลอเรนติโนไปแล้วด้วยผมบอกเลยว่าทาร่าง่ายขึ้นนะเกมเนี้ยเอ้า คือไม่มีตัวละลายแท้งเลยนะครับเอลสูเนี่ยจะเก่งกับทาร่าเมื่ออยู่ late game เท่านั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันทำการ nerf มูรามาแล้วนั่นเองนะครับก็ทำให้เอลสูเนี่ย drop ลงนั่นเองนะครับส่วน rune สำหรับทาร่า roam นะครับผมใช้ Golden Protect p r o v e เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็พลังแฝงเนี่ยผมก็จะใช้เป็นขนมชั้นนะครับขนมชั้นก็คือตามภาพนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ส่วน skill Challenger เนี่ยผมใช้เป็น Weak นั่นเองนะครับผมส่วนไอเทมเนี่ยตามเกมแต่ไกอาต้องมีแน่ๆนะครับกำลังอธิบาย rune ไอเทมพลังแฝงอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมวย offlane what the fuck อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ด่ากันเฮ้ยตอนนี้เราอัพ skill 2มาก่อนเลยนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปที่เลนกลางกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกแล้วก็เดี๋ยวส่วน set item เกมนี้นะครับผมจะขึ้นมาเป็นทางด้านของไกอาเกราะสะท้อนสร้อยเขียวนะผมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนไอเทม roam เนี่ยจริงๆเราขึ้นได้ฟรีสไตล์นะเกมนี้ออกล้างก็ได้เปิดตาก็ได้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าทีสุดก็เชื่อมจิตก็ได้นะครับแล้วแต่เกมเลยนั่นเองนะครับนี้เราก็เปิดเคคลิปเลยนะครับไม่ต้องกลัวตายนะทุกคนเพราะว่าคู่กลางเรามันเก่งกว่านะครับมาเกนก้าเนี่ยคือมันเก่งมากนะครับกับคู่กลางฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับดูดิดูดิเห็นปะ โอ้ flicker เลยครับตรงนี้เรากลับมาคุมที่ปูนะครับถ้ายิ่งเลือดน้อยยิ่ง damage แรงนะทุกคนเราก็พยายามเลี้ยงเลือดไว้ดีๆนะครับโอเคครับตรงนี้เราได้ปูมา แต่ว่าเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า จบทางด้านของเลนบนครับเราหาข้อมูลแล้วบอกเพื่อนนะครับว่าจบบนนะตรงนี้เราก็มาไล่หาทางด้านของเอาปูฝั่งตรงข้ามนะครับ offlane เขาเป็นไฮโน่นะซึ่ง late game น่ากลัวมากนะครับ เราได้มาแล้วครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าทางด้านของเลนกลางต่อเหมือนเดิม โอเคครับตรงกลางไม่มีอะไรเดี๋ยวเราขึ้นเลนบนเลยนะครับตรงนี้หาข้อมูลไปครับผมบอกเลยว่าอาเซนกาเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะที่ปรับมาแล้วโกงมากนะครับถ้าเจอคนเล่นเป็นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโหดมากนะอาเซนกาเพราะ skill ของมันสามารถแช่แข็งได้ไงทุกคน patch ใหม่นะครับแต่ว่าการเลี้ยงเลือดเนี่ยเราต้องระวังด้วยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นป่า burst นะครับเป็นบัตเตอร์ไฟนะทุกคนไม่ใช่เราจะเลี้ยงเลือดแล้วเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับตรงนี้มีบัตเตอร์ไฟนะครับป่าเขาจบเลนบนแล้วนะตรงนี้เราก็มายืนดูดเวลกับเพื่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อนโดนดัก เหมือนจะไม่รอดหรือเปล่าเดินผิดลายไหมตรงนั้น บัตเตอร์ไฟเข้ามาไหลต่อเป็น first blood ของบัตเตอร์ไฟนะครับ ตรงนี้เราเล่นไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าบัตเตอร์ไฟเขา3 stack นะครับ เราได้แต่หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะตรงนี้ โอ้โห แต่เหมือนจะไม่ได้แล้วต้องออกก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ คือถ้าเป็นหน้า fight แบบเนี้ยทุกคนถ้าแบบเราปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ เราอาจจะไม่ต้องฝืนเล่นนะโอ้แต่ว่าเพื่อนโดนเวทว่ะ ผมว่าอาจจะต้องมาเล่นนะ ไหวอยู่นะเพื่อน เราว่าไหวนะเพื่อน แม็กเลยครับตรงนี้สวยครับได้บัตเตอร์ไฟมา1ตัว ตรงนี้ไฮโน ulti ไปผมว่าเล่นได้นะเขาเสีย skill เยอะมากนะครับ เมื่อกี้ผมไม่มี skill 2โดดเข้าไปอะดิ ผมเลยโดดเข้าไปแล้วแบบเล่นไม่ได้นะ ตรงนี้อาจจะต้องถอยนะครับ ได้ไม่หนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวนะ โดดมาเจออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้เราขึ้นมาเป็นทางด้านของเปิดตาแล้วกันทุกคน เกมนี้เปิดตาผมว่าคุ้ม แล้ววิธีเล่นทาร่านะครับ ตอนนี้น่าจะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดักคัดอยู่ที่แดงเลยนะครับ เพราะว่า เอลสูนี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้เขาเสีย flicker ไป1 skill นะครับ ตรงนี้เขากด recov ไปด้วย ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราก็เดินออกไปเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นทาร่านะครับ เราพยายามทำยังไงก็ได้นะให้เขาเสียเลือดเยอะๆนะครับ พอเขาเสียเลือดกับเสีย skill เยอะเนี่ยเขาจะไม่กล้าเล่นนะทุกคน ตรงนี้ก็เดินหาข้อมูลไปเลยนะครับ มันเหมือน feel ตัวหาข้อมูลไปด้วยนะในตัวทาร่า เราก็กลับมาเข้าเลนนะครับ อย่าลืมกลับเข้าเลนด้วยนะทุกคน เคลียร์ wave หาเงินด้วยนะครับ ได้ข้อมูลก็แก้แถบไปนะครับ ได้นกมาแล้ว เราไม่ต้องกลัวนะทุกคน เอลซงเอลสูนะครับ เห็นปะคือผมโดดใส่ได้เลยอ่ะ อันนี้เราตีออกมานะครับ ไม่น่าตายนะ โอเค ดึงหน่อยเพื่อนดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ข้างบนเขามี4ตัวนะครับ เราต้องรอจังหวะเล่นดีๆนะ เดี๋ยวรอ ulti เราก่อนนะครับ เรามี ulti เราจะเล่นง่ายขึ้นนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ครับ เข้าไปเล่นให้ก่อนเลยนะครับ ตีตีตีไปครับ คนตรงข้ามเขาก็ไม่เล่นนะ เขารอ ulti ผมหมดนะครับ แล้วเขาโดดไปที่ mage นะครับ เหมือนเลี้ยงเข้ามายังไง ตีไปหนึ่งทีบัตเตอร์ไฟตายนะครับ แต่ว่าผมกด weak มาไม่น่ามีปัญหาอะไร โดดออกไปครับ แต่ว่าตรงกลางมี fight กันเกิดขึ้นนะ รอดป่ะเพื่อน โอเค สวยครับผม ฮะ เดี๋ยวนะ ผมได้ kill เฉย น่าจะตายนะครับตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้เราไม่ตายนะครับทุกคน สวยครับผม กดเปิดตาอัดเลยครับ ตีครับ ตีตีแรกไปเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงเราก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับ เรื่องฮีโร่เขา flicker ไปแล้วครับ ตรงนี้อยู่ที่6นาที50นะครับผม วิธีนับ flicker ก็คือนับไป2นาทีนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนว่า6นาที50 roam ตรงนี้เราสามารถค้ำ2ตัวได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีทางแพ้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเขาอัดเขา3ตัวอาจจะยังนะ ถ้าเขา3ตัวเนี่ย นี่ครับ เคลียร์ wave ไปเหมือนเดิม หาเงินนะครับ ตีมังกรไหมเพื่อน อันนี้เราอย่าลืมแก้ trap ด้วยนะครับทุกคนเจอเอลสูต้องแก้ trap ด้วยนะ มาตีมังกรเพื่อนมาตีมังกร ต้นเกมเราปาไป4-0แล้วนะครับเล่นไหมโอเคเพื่อนไม่เล่นนะครับถ้าเพื่อนติ๊กบอกว่าถอยเราก็ถอยนะทุกคนถ้าสังเกตจาก map นะครับก็คือป่าเราเนี่ยฟาร์ม buff แดงอยู่นะครับ เอลสูเขา flick แล้วเพื่อนนี่นะครับวิธีการเล่นทาร่านะครับเรียก skill ง่ายๆชิวๆ ulti ไปครับไม่มีอะไรเห็นปะอันนี้คือเขา ulti ปุ๊บเราก็จบเราก็เดินออกมานะครับเราก็รอ ulti เขาหมดเราก็ค่อยเล่นแค่นั้นเองวิธีการเล่นทาร่าแค่นี้เลยนะครับผมดึง skill แล้วเดินออกดึง skill แล้วเดินออกไม่น่าโดนนะครับตรงนี้โอเคเขาน่าจะรีเลือดนะ เดี๋ยวผม น่าจะได้บนแล้ว นี่นะครับเรา freeze wave ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าลมเขาอยู่กลางนะครับแล้วก็เปิด ulti ครับ เรียบร้อยตีตีตีเรียบร้อยผมฉลามเก็บงานเฮ้ย นี่เราไหวนะครับทุกคนเรามีวีคนะ ตีไปครับหมุนหมุนได้หมุนหมุนแต่ว่าตัวเรา late game เนี่ยอาจจะแพ้ทางด้านของเอลสูกับไฮโน่นะทุกคนถ้ามีโอกาสเวทตัวเล็กฝั่งตรงข้ามนะครับผมเล่นทาร่าก็เวทได้ก็เวทได้เลยนะครับทุกคน ว่ามันก็สำคัญนะครับทำให้ป่าฝั่งตรงข้ามเขาเล่นยากนะนี่เราก็มาเล่นเหมือนเดิมครับเนี่ยเห็นปะ ดูดิเขาเสีย skill กับเราเยอะเห็นปะทุกคนเห็นไหมเสีย ulti ปุ๊บแล้วไงจบ ไฮโน่ไม่มี ulti นะครับเราก็ไปหาทำอย่างอื่นต่อดาวหมึก ulti ไปหนึ่งทีนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงนี้ เราก็หาข้อมูลเหมือนเดิมครับเราก็เดินหาข้อมูลได้เลยนะครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าไม่โดนดัก burst ตีไปครับตรงนี้ตีไปครับ กระโดดเข้ามาล้วงข้างหลังครับเรียบร้อยครับกดแข็งไม่ได้กดแข็งสิปรับมาใหม่ แต่ขอสักตัวไม่ได้หรือไง โอ้ คือมันซูมกดดันผมเว้ยเอลสูอ่ะทุกคนถ้ามันไม่ซูมกดดันผมมาผมรอดนะเมื่อกี้ผมหามุมออกไม่ได้นะครับเฮ้ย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 อะไรนะเฮ้ยเรียบร้อยครับผม solo queue ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยแรงจังอ่ะ แรงจังอ่ะแรงจังอ่ะใจเย็นนะ แต่ผมไม่ตายหรอกตอนนี้เหมือนเราปล่อยบุญมาแล้วนะครับผมว่าเราไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าอันน่าตีมังกร เฮ้ยมันตายแล้วเนี่ย ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย เว้ยโอ้โหลำแบบโกโก้ เรียบร้อยครับผมลำแบบโกโก้สับรองเท้าเลยครับตรงนี้ ต่อยโดนไหมโอเคครับผู้สวยมากตรงนี้ครับ โอเค ulti ไปครับ ตรงนี้เราเรียก ulti ไปนะทุกคนเราก็ถอยได้เลยนะครับเดี๋ยวผมว่าผมอาจจะไปทำ wave บนให้นะแต่ถ้าเป็นหน้าที่เดียวจริงต้องไม่ใช่ผมนะทำ wave บน เดี๋ยวขอทำ wave บนแป๊บหนึ่งนะครับ ถือว่าเราอยากได้ป้อมด้วยนะต้องผมอยากถอดป้อมนอกให้หมดนะครับตอนนี้
ฟ้าเรายังไม่เกิด
โอเคครับ ถือว่ามาดี ดันบนต่อเลยครับแต่จริงถ้าสมมติว่าในกรณีที่ทีมเราโดนซีซีเยอะมากเกินเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปออกล้างได้นะครับ ตรงนี้เราต้องระวังนะทุกคนเขาอาจจะ burst เราตายได้นะครับเพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้ซ้อนเลย เนื่องจาก roam ของเขากับ roam ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่า roam เราค่อนข้าง trade ดีกว่านะ นี่ครับวิ่งอัดเลยนี่เห็นปะอันนี้คือวิธีการเล่นคาร่าเห็นไหมพอเราได้ flicker ปุ๊บเราก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยมันไม่มี flicker นะบอกเพื่อนครับเอลสู มันจะทำให้เพื่อนเนี่ยล้วงง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัดสินใจดีขึ้นนะในการเข้าในแต่ละจังหวะนะครับ แต่อะไรนะไอ้นั่นมัน speed ยับเลยนะเฮ้ย แล้วมันทิ้งเงาไว้ไกลมากนะครับ โอเคมันกลับเงาไปละ ผมอาจจะต้องรอรับมวยนะถ้าลายเนี้ย เหมือนมวยเขาจะดักรอใครสักคนหนึ่งไฮโน่หรือเปล่า
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
เรียบร้อยครับผมตรงนี้ ยังไงก็รอด มันมีไอ้นี่อะดิทุกคนมันมีอมยิ้มดูดเลือดอะดิเดี๋ยวเราขึ้นไส้เขียวต่อนะครับตอนนี้เราได้เกาะสะท้อนแล้วแต่ว่าบัตเตอร์ไฟมีอะไรบ้างมีโอนิอาร์มกับมูลาระวังด้วยนะเพื่อนๆโอเคน่าจะแลกได้อยู่สวยครับ ไปไหนจ๊ะเฮ้ยยิงผมตายเองหรือเปล่าอันเนี้ย ยิงผมตายเองหรือเปล่า ยิงผมตายเองหรือเปล่า เว้ยเว้ยฟิกกันรัวๆฟิกกันรัวๆแต่ถ้าเมื่อกี้ไอ้ปลาหมึกเขาไม่ได้กดเชื่อมจิตให้นะผมว่าเขาตายผมนะ ก็คือเกาะสะท้อนมันแรงมากนะครับตอนเนี้ยตีได้ดิคนละเยอะกว่าเพื่อนตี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  โอ้โหเรียบร้อยครับฉลามเข้าหลังช็อตนี้ยังไงเรียบร้อยครับผมคิวตกเป็นที่ฉลามนะครับ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
ขันหลังอยู่เพื่อน ดึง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 เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ ตีได้ป่ะจริงๆผมว่ามันตีได้เว้ยสักอย่างอะตอนเนี้ยคือทีมเราลังเลนะครับก็จะเอาอะไรแต่ผมว่าไปเอามังกรก็ได้ขอตีคองเลยนะครับตรงนี้ ยืนแทงให้เพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันตีเราไม่เข้ามันตีเราไม่เข้าเพื่อน มาดิยืนปลาไปเลยอะถ้าคิดว่าคุณจะปาแรงขนาดไหนก็ยืนปลาไป ยืนปลาไปเลย ถ้าคิดว่าคุณยืนปลาแล้วแรงอ่ะยืนปลาไปเลย มายืนได้ทั้งวันอ่ะ กับนายเรายืนได้ทั้งวันอ่ะแล้วหลังจากที่เราได้สร้อยเขียวเสร็จนะครับเราออกล็อกชิลนะทุกคนเราต้องตัดป่านะเพราะว่าป่าเขาเป็นบัตเตอร์ไฟนะครับเขาจะมันเย็นเก็บ stack ได้นะทุกคน200กว่าบาทเพื่อนเราจะได้สร้อยเขียวแล้ว ทำร่างสัก wave ไหมจริงๆถ้าเป็นภาพเนี้ยอาจจะต้องทำร่างสัก wave หนึ่งนะครับ เฮ้ยการกระโดดใส่อย่างนี้คุณจะทำอะไรคุณจะเล่นหรอหรืออะไร อ๋อบัสอยู่นู่น ตีไปตีไปตีไปเอาตีเข้าตีไปตีเข้าตีไปเออเอาตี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  ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนทุกคนป่าแรกออฟนะครับเกมเนี้ยผมว่าเราถอยก่อนนะ ได้สร้อยเขียวแล้วเพื่อนอีกนิดนึงโอเคได้สร้อยเขียวแล้วครับทำล่างคนหนึ่งเพื่อนทำล่างคนหนึ่ง
ไม้นั่นก็เคลียร์ creep เลน Dark ที เคลียร์ creep เลน Dark ที
ต้องทำล่างก่อนภาพเนี้ยเพื่อนเพราะว่า wave มันตกนะมีคนเข้าไปแล้วครับตรงนี้เรียบร้อยครับไหลไปหนึ่งแล้วเตะเข้าไปลำเหมือนกันแต่ว่าตายไปอีกหนึ่งครับถอยมาก่อนเลย ที่จริงมันต้องทำล่างก่อนเพื่อน ต้องทำล่างก่อนทำล่างก่อน สวยตาหนึ่งถอยก่อนถอยก่อนล่าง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  หุ้ยสวยจัดเลยมวยแก้ให้แล้วครับตรงนี้จริงๆมันต้องมีคนไปเคลียร์ล่างคนหนึ่งครับตอนเนี้ยคือผมมาไปให้ได้แต่ว่า มันจะไม่มี map หาข้อมูลแน่นอนนะครับมันต้องมีคนทำล่างคนหนึ่งผมไปทำให้ก็ได้เพราะตอนนี้คือเราขาดเรื่องการทำ wave นะครับมาแก้ wave มาแก้ wave มาช่วยแก้ wave หน่อยโอเคไม่มีใครมาเลยไม่เป็นไรครับเราแก้ wave ไปก่อนตอนนี้แต่จริงๆอ่ะเนี่ยภาพนี้จริงๆต้องเป็นป่ากับ off นะใครก็ได้จริงๆเป็นป่าดีสุดเพราะว่าเขาแก้ wave ดีสุดนะ โอ้โหแล้วมันเนียนตีก๊อตเลยครับตรงนี้ เรียบร้อยครับทีมเราเสียก๊อตนะแต่กำลังไปอยู่เพื่อน ผมอาจจะได้แค่ดึงว่ะ โอ้โหแล้วตายกันหมดเลยครับ แต่ภาพเมื่อกี้จริงๆมันต้องไปช่วยผมแก้ wave คนหนึ่งไว้หรือให้ใครก็ได้ไปแทนผมอะเพราะว่าผมจะได้แบบไปโซนให้ไง ต้องคำคีปก่อนทุกคน จะเข้าไหมล่ะคีปอะ โอ้โหกันยังไงอะเพื่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ผมยังกันอยู่เพื่อน มันตัวเดียวคำคีปอยู่ คำคีปอยู่ โอ้โห เกือบหลับอ่ะ โอ้โหแก้ wave ก่อนเพื่อนตอนเนี้ย แก้ wave ก่อนแก้ wave ก่อนเพื่อน มาแก้ wave ก่อน ตอนนี้คือทีมเราแบบตกเรื่อง wave มากนะครับเอ้ยมาหน่อยเพื่อนแก้ wave แบ่งคนหน่อยแบ่งคนหน่อยเราต้องแก้ wave เพื่อนถ้าไม่แก้ wave ตอนนี้เราจะแก้ตอนไหน ผมอยากได้ล็อกชิลมากตอนเนี้ยผมจะเล่นกับบัตเตอร์ไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ
An enemy has been defeated.
ผมอาจจะไม่รอดแบบผมไม่มีอะไรสับแล้วดิทุกคนผมไม่มีตายเกิดด้วยเมื่อกี้ สวยจัดเลย หุ้ยสับสวยนะ สวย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  ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเพื่อน โอ้โหหลาบว่ะ คือตอนนี้ผมมาสู้เอลสูไม่ได้แล้วเพราะว่าเอลสูมันยิงแรงมากนะครับเมื่อกี้ผมจะขายของสับไงแต่ว่ามันหมด item สับแล้วคือเพื่อนพลาดแค่ตรงคลองนะทุกคนพลาดเรื่องการทำ wave นะครับมันไม่มีคนทำ wave ช่วยผมอะถ้าเป็นภาพนี้คือต้องเป็นฮายาก็ได้ครับหรือให้ป่ามาช่วยทำอะโอ้โหตรงนี้อาจจะแพ้ว่ะ โอ้โหแล้วโดนว่ะทุกคนจริงๆอะผมถ้าผมไม่คิดเกมนี้จริงๆต่อให้แพ้ผมก็จะลงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับคือมันพลาดแค่ช็อตเดียวเลยคือผมมาเล่นต้นเกมกับกลางเกมได้นะครับแต่ว่า late game อะเพื่อนไม่ทำ wave เว้ยทุกคนแบบผมพยายามบอกเพื่อนนะครับว่ามาทำ wave นะครับผมแต่ว่า solo rank กันเนาะมันเข้าใจได้อยู่แล้วนะครับผมไม่คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับผมไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันมีอีกหลายๆตัวมากๆนะครับที่สามารถเล่นคู่กับเกาะเขียวแล้วโหดแบบทาร่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมซึ่งเกมนี้จริงๆผมอะรู้สึกว่าทาร่าผมเนี่ยสามารถดึงประสิทธิภาพของเกาะเขียวได้ดีมากๆนั่นเองนะผมยืนค้ำทำ damage เรียก skill เรียกอะไรฝั่งตรงข้ามได้ครบเครื่องมากๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าขาดเรื่องการทำ wave นิดเดียวนั่นเองนะครับผมถ้าไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่ามีคนมาทำ wave ให้เนี่ยอาจจะได้เล่นลงหน้าก่อนนั่นเองนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ